บุญพระคุ้มไทยแคล้ว ผ่านพ้นสัพพันตราย บรรจงถ้อยร้อยร่ำคำถวาย คืนสติครวญมิคลายร่ำไห้ ทุกกายหยาบทิพกายหมองหม่น สรรพสัตว์ทุกพืชไม้โศกซ้ำระกำทรวง คือดวงประทีปหล้าดับลง ประทีปธรรมทะประจงแจ่มฟ้า กระพี้เปลือกเลือกประสงค์เสวยแก่น พสกไทยทั่วหล้า สืบสร้างทางเสถียร พระเพียรถักรากเหง้า ผดุงไทยพ่อเฮย 70 ปีสิริไสวโลกรู้ สืบพุทธฉุดนำชัย สื่อปรัชญานา ไทยเทศเศรษฐกิจกู้ เลื่องล้ำเฉลิมพระคุณ พรหมหนุนนำพระพ้นทิพพิมาน ข้ามโอกโลกกันดารผ่านแผ้ว บรรลุสู่พระนิพพานบรมสุขเทอญพ่อ บุญพระคุ้มไทยแคล้ว ผ่านพ้นสัพพันตราย ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า สภาองค์กรชุมชนตำบลอุดมทรัพย์ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลอุดมทรัพย์รักษาศีลห้า